ไม่มีเรื่องงานคุยกันแล้ว ผมยังทักหาดาวได้ไหมครับ
ดาวเป็นพวกชอบตอบแชทในใจนะคะ
ยังไงนะครับ
คือ อ่านแล้วก็ตอบในใจ แต่มันชอบมีงานเข้ามาก็จะลืมพิมพ์ตอบจริงๆนะคะ
อ๋อ อยากเข้าไปอยู่ในใจดาวจัง จะได้รู้ว่าดาวตอบว่าอะไร ดาวดาวดาวโอ้ย ระวังครับ
ดาว อ่ะ กินไปจะได้ส่าง
Thank you นี่คุณเคนลูกค้าฉัน นี่รันเพื่อนดาวค่ะ
กุญแจรถอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าอะ เพื่อนค่ะ
9 Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย